กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ร่วมกับคุณพระช่วยเสนอฉ่อยอารมณ์ขันรู้เท่าทันสื่อตอนรักวัวให้ผูกรักลูกให้ดูแล
ชีวิตพ่อเลี้ยงเดี่ยวมันช่างเปล่าเปลี่ยวก็ในหัวใจ วันวันทำก็แต่งานนี่ไม่ค่อยอยู่บ้านดูแลลูกชาย ปล่อยลูกให้เล่นโทรศัพท์เล่นจนไม่หลับก็ไม่นอนไงนี่ วันวันเล่นเกมเสียงดังโมโหจนของพังก็มีมากมาย
เบาๆหน่อยสิ ไม่มีสมาธิตีป้อมใหญ่
โอ้โหตีป้อม
นี่ ถ้าบนถ้าเรื่องผมอีกครั้ง เดี๋ยวผมทำ ของพังอีกชิ้นเลยไหม
โอ้ยนี่แหละลูกชายผมเนี่ยชีวิตแสนตรมยังเหลือหลาย ชอบเสพสื่อแบบผิดผิดเนอะเสพจนชีวิตต้องเปลี่ยนไป ดูสิเล่นเกมไม่สนพ่อพ่อต้องนั่งรอกินข้าวไป กินข้าวได้หรือยังฮะลูกจ๋า เห็นลูกเล่นมาก็เป็นพักใหญ่ฮะ
โอ้ยพ่อ
กินข้าวได้แล้วเนี่ย
ผมไม่พร้อมผมยังตีป้อมอยู่เห็นไหม ตอนนี้เป็นสายแทง
กินข้าว
เพื่อจะได้ตายแรงสู่เส้นชัย
แกทำใครท้องบอกมาดีๆรับผิดชอบหน่อยสิจะทำแท้งทำไมฮะ
เอา โอ้ยสายแทงไม่ใช่แทงมันเป็นสับแสงพ่อไม่เข้าใจ
โอ้โห ก็ไม่เข้าใจมายังไงสายแท้งอะ
สายแทงคือสายบุกแข็งแกร่งเรื่องรุกเพื่อเส้นชัยพ่อไม่เข้าใจเอาวัยรุ่น ไม่ต้องมาวุ่นกับผมได้ไหม
พ่อจัดหนักเลยสดีไหม ต้องเรียกคุณครูก็มาสั่งสอนรอพ่อโทรก่อนเดี๋ยวตามครูใหญ่
รีบเรียกมาอย่าทำเก๊กครูใหญ่ครูเล็กละผมไม่กลัวใคร
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
ว้ายทำไมครูมาเร็วจัง
ก็ครูแอบฟังอยู่หน้าลาย
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพ่อ
อ๋อผมเป็นดอชอผมเป็นเด็กชาย
เอ้า
พ่ออยู่นี่พ่ออยู่นี่
โอ้ยพ่อคุณเอ้ย
พ่ออยู่นี่ลูก
คงจะเล่นเกมเสร็จจนหน้ายนผมก็เลยสับสนไม่รู้ว่าใครก็เป็นใคร นี่จะบอกให้เด็กชายพวงเป็นคนก้าวร้าว
นี่นะลูกผมนะยังไงเหรอ
ชอบ ทำห้าวอวดเป็นรุ่นใหญ่
โอ้โห
อยู่โรงเรียนก็ห้าวจริงนี่ก็ต่อยผู้หญิงมาตั้งหลายราย
โอ้ยทำไมแกทำตัวแย่ไปต่อยเพศแม่เขาได้ยังไงฮะ
อ้าวถ้าต่อยผู้ชายแล้วผมคงแพ้เลยต่อยเพศแม่ให้มันสะใจ
ใช่
โอ้ยไม่ดีไม่ดีลูกไม่ดีอย่าทำงั้น
ในเกมละผมทำบ่อยทั้งตีทั้งต่อยไม่ว่าหน้าไหน
ครูครับมาทางนี้ หยุดพักที่จะกินข้าวทำไม
หิว
จำให้มาสอนลูกชายฉัน
ได้
ไปทำอย่างนั้นได้ก็ยังไง
เอางี้ดีกว่าทั้งครู แล้วก็ทั้งพ่อ
ไม่
อย่ามัวรีรอละผมไม่กลัวใคร
ไม่
อ้าวลูกพ่อก้าวร้าวจริงครูช่วยดูให้หน่อยได้ไหมล่าสุดนี่ก็เอาอีกแล้วพ่อแก้วแม่แก้วแล้วก็ช่วยไม่ได้ลูกผมนี่มันโกนหัวนี่เห็นไหมนี่
เข้าแล้ว
โอ้โหดึงยาก นี่เห็นไหมลูกผมนะมันโกนหัวโกนจนน่ากลัวไม่รู้จะโกนทำไม
เอ้าทำไมถึงไปโกนหัวเล่าตัวอะไรไปเข้าฝันแล้วบอกให้
บอกทำไม
ตัวละครในเกมมันโกนหัว
โอ้โห
ผมก็เลยทำตัวให้เหมือนมันไง
โอ้โหเป็นตัวละครละอะไรล่ะฮะนี่โกนเป็นพระแล้วไอ้ลูกชายอย่างนี้แล้วจะต้องตี
เลียนแบบ
เอาก็ตีดูสิผมไม่กลัวไม้
เหรอจริงเหรอ
จริง
จะตีจริงๆเลยนะ
ตีเลยตีเลย
จริงเปล่า จะจริง
ตีมาเลยสิคุณพ่อจะมัวรีรออยู่ทำไม
เจ็บไหม
เบาเหมือนนุ่น
งั้นต้องตีอีกสักฝุ่นนี่
เบาเหมือนฝ้าย
โอ้โห ตีแล้วก็ไม่ยอมจำแม่ต้องใช้ไม้หน้าสามคงจะจำได้ต้องใช้ไม้หน้าสามถึงจะ
ว้าย
โอ้
จัดการเลยครูจัดการเลย
ครูจ๋าช่วยผมที
ใจเย็นไม่
พ่อจะใช้ไม้ตีเอาจนตาย
โอ้อย่าไปตีลูกเลยครับคุณพ่อพอเดี๋ยวมันอันตราย
อันตรายดิ
พ่อควรดูแลลูกรักวัวให้ผูกตามสำนวนไทย
แล้วจะทำยังไงดีแล้วคุณครูลูกผมเนี่ยไม่รู้ว่าจะสอนก็ยังไง
ถ้ารักลูกก็ไม่ต้องตีดูแลให้ดีพ่อจำไว้
จำ
พ่อจ๋าลูกต้องจำไว้ ควรควบคุมอยู่ในกรอบควรมีเขตขอบให้เข้าใจ
แต่เกม ฮะ
ควรควบคุมสื่อให้เด็กมันแล้วลูกของท่านก็จะดีได้
คุมดิ ใช่เขาจะดี
นี่เราเป็นเด็กควรจะเชื่อพอแล้วไม่ใช่บ้าบอจนไม่ฟังใคร
ฟังที่ไหน
ควรเสพแต่สื่อดี ไม่ควรมีสื่ออันตราย ควรเล่นเกมให้มันมีลิมิตเพื่อชีวิตที่สดใส
ฟังครูแล้วไม่รีรอขอโทษพ่อหน่อยได้ไหม
ไปขอโทษว่า
พ่อสัญญาจะดูลูกให้ดีพ่อขอสัญญาจะดูแลลูกให้ดีสัญญาว่าจะมีก็เวลาให้
ดี
แต่ว่าตอนนี้มันยังแค้นอยู่เดี๋ยวตีโชว์ครูก่อนไป
อย่าพอแล้ว
เอกชาเอกชา ชาชาชาหน่อย
พอ